สวัสดีครับแฟนๆ team Tango กลับมาเจอกันใหม่อีกแล้วนะครับผมที่ผ่านมาผมได้ทำซีรีส์เกี่ยวกับพื้นฐานการยิงปืนสั้นนะครับผมหลังจากที่ได้ดูซีรีส์นั้นจบแล้วผมก็เลยจะมีซีรีส์อันต่อไปนะครับนั่นก็คือสอนการยิงปืนแบบ Intermediate หรือว่าระดับกลางนะครับอันนี้ก็จะเป็น skill ที่ยากขึ้นไปแล้วหลังจากที่ทำ Basic เป็นแล้วนะครับผมสิ่งที่ผมอยากให้ทุกคนทราบนะครับผมแค่เป็นหนึ่งคนที่ชอบยิงปืนมากๆนะครับผมยิงมา สิบ ปีแล้ว แล้วก็อยากแบ่งปันความรู้ให้กับเพื่อนๆผ่าน YouTube ของผมนะครับ Team Tango โอเค ถ้าเกิดชอบคอนเทนต์แบบนี้ฝากกดไลค์กด subscribe ทิ้งคอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดอยากสนับสนุนช่อง Team Tango นะครับผมเรามีเสื้อซีซั่นสองที่ผมใส่อยู่นะครับลาย What the fuck นะครับผม Whiskey Tango Foxtrot แล้วก็อย่างอื่นอีกมากมายเลยนะครับไงลองไปดูที่ลิงก์โซเชียลมีเดียข้างล่างด้วยครับผม โอเคครับถ้างั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มฝึกกันเลยครับ ท่านี้นะครับคือ สมมุติว่าเราหกล้ม นะครับ อันนี้เราไม่ได้ตั้งใจนะครับ ส่วนมากมันจะเกิดขึ้นเวลาเราไม่ได้ตั้งใจอย่างเช่น ปุ้มปุ้มล้ม สมมุตินะ เราเราอาจจะเดินถอยหลังหรืออะไรล้มใช่ไหมครับ เราสามารถที่จะยิงจากจุดนี้ได้เลยนะครับ clear ขาเรานะครับผมอยู่กว้างๆ อย่าแคบ เพราะว่าอันเนี้ยเบสมันไม่ดีนะครับ สมมติเราล้มปั๊บขากว้างทันทีเลย เอาขาขึ้นมาก็ได้นะครับ ยิ่ง stable เข้าไปใหญ่นะครับหยิบปืนแล้วก็สามารถที่จะยิงได้นะครับ ทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับ หัวขึ้นมานิดเดียว อันนี้เราใส่เสื้อเกราะกันด้วยใช่ไหมครับ เอ่อ มันก็อาจจะงอตัวไม่ได้ทั้งนั้นอยู่ก็เอาแค่เอาหัวขึ้นมา แล้วเราสามารถยิงได้ นะแล้วก็ ขึ้นมา เรายิงอีกนัดหนึ่ง นะ อันนี้มันจะเป็นยังไง เดี๋ยวมาดูกัน พี่จะเริ่มจากล้มไปแล้วนะครับผม หรือว่าเรามีความจำเป็นที่เราต้อง ทิ้งตัวลงไปเลยนะครับ สมมติว่ามีคนยิงมา เฮ้ยลง หลบเลยนะครับ อะไรมันเกิดขึ้นก็ได้นะครับแต่อย่างที่ย้ำไว้อันนี้ไม่ใช่ท่าที่เราอยากยิง แต่เป็นท่าที่บังเอิญเกิดขึ้นและเราต้องยิงนะครับ โอเค อันนี้จะยิงไงนะครับ เดี๋ยวพี่ให้ draw จากตรงนี้เลยนะครับ draw จากตรงนี้นะครับ เข่าขึ้นได้นิดนึงนะครับ กว้างๆไว้เราจะได้ไม่ยิงตัวเอง ดูวิธีด้วยนะครับว่าปืนเรา เราไม่ได้เล็งที่ขาเรานะครับ รู้เลยว่าปืนเราอยู่อยู่ยังไงนะครับ แล้วหลังจากนั้นออกมาก็ยิง ขึ้นมา Basic ทุกอย่างเหมือนเดิมตอนที่เรานอนจับปืนเหมือนเดิมเล็งศูนย์เหมือนเดิม อุบไกเหนี่ยวไกทุกอย่างเหมือนเดิมหมดเลยนะครับแค่เปลี่ยนว่าจากที่ปกติเรายืนและเรานอนตอนที่ขึ้นมาก็ขึ้นมาพร้อมปืนนะครับ พยายามจะให้ปืนกลับเข้ามานิดนึงมันจะ ขยับตัวง่ายขึ้นนะครับเหมือนกับตอนที่นอน Urban Prone เวลาพลิกตัวปืนเข้ามานะครับเหมือนกัน ปึ้งปึ้ง ปังนะครับ ดีมาก โอเคสังเกตไหมว่าตอนที่เอาปืนเข้ามาแล้วลุกขึ้นมันง่ายกว่านะครับเวลาเราจะทำอะไรแล้วก็เรา จะมี movement หรือว่าเราจะขยับระดับนะครับไม่ว่าจะเป็นจากนอนไปนั่งไปยืนพยายามจะเอาปืนเข้ามาหาตัวเราเราจะเสถียรกว่าทุกอย่างมันจะแน่นกว่าถ้าเกิดเราปืนอยู่อย่างเงี้ยเนี่ยเห็นไหม มันบังคับปืนยากอันนี้ปืนบังคับมันง่ายแล้วก็เมื่อไหร่ที่เราต้องอยากผลักออกไปยิง มันได้อยู่แล้วนะครับมันเป็นท่าประจำของเราก็คือท่า high ready compress ready ท่าสามท่าเดียวกันหมดเลยนะครับโอเค เตรียมพร้อม ไปครับ เยี่ยม พอเข้าทุกนัดนะครับผมยิงครับ ดี โอเคเยี่ยมครับ ระหว่างนี้ที่ขึ้นมาเราสามารถที่จะยิงจากเข่าก็ได้หรือว่าขึ้นมายิงก็ได้ ตามใจชอบเลยนะครับผมรู้สึกว่าอยากขึ้นมาเพื่อที่จะรีบวิ่งไปที่อื่นเพื่อไปยิงต่อก็ได้นะครับผม อันนี้แค่เป็น skill ว่าสมมติว่าเราล้ม และเราต้องยิงแทนที่จะเสียเวลาคุกเข่าหรือว่ายืนก่อนยิงอันนี้ก็คือยิงได้เลยนะครับ ถ้าทุกอย่างจริงๆมันไม่ค่อยยากแค่ว่าเราต้องระวังว่า เราอย่ายิงขาเราโดยเฉพาะถ้าเกิด อย่างนี้แล้วก็เราจะยิงเป้านี้นะครับผมแนะนำให้เบี่ยงตัวไปนิดนึงก็ได้นะครับ พยายามจะให้ปืนอยู่ระหว่างขาเรานะครับหรือว่าถ้าเกิดจะไปยิงตรงนี้เลย ข้ามไปยิงหรือว่าถ้างั้นปรับเป็น Urban Prone ก็ได้นะครับ
ครับ
อ่า Urban Prone เท้าเราไม่ต้องยันก็ได้เท้าเราอยู่อย่างนี้นะครับถ้างั้นเราเนี่ยตอนนี้เรายิงได้หมดเลย นะครับเราก็เปลี่ยนมาข้างหน้า ปุ่ม เรายิงได้นะครับสี่องศาเลย ซ้ายขวาข้างหน้าข้างหลังตอนนี้เราสามารถยิงได้หมดแล้วนะครับผมกับปืนสั้น โอเคไหม
โอเคพี่
อันนี้ก็จะเป็นการฝึก skill แบบ intermediate นะครับผมระดับกลางแล้วนะครับผมถ้าเกิดชอบคอนเทนต์แบบนี้ฝากกดไลค์กด subscribe ทิ้งคอมเมนต์ไว้ข้างล่าง แล้วถ้าใครอยากสนับสนุน team Tango นะครับผม social media link ก็จะอยู่ข้างล่างนะครับผม โอเคทุกคนขอบคุณมากครับ เจอกันคราวหน้าครับ Slow is smooth smooth is punani.